โอเคครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับแค่4นาทีก็สามารถออกกำลังกายได้เทียบเท่ากับคน ที่มีเวลา 10-15 นาทีด้วยกันนะครับในตรงนี้นะครับเราออกกำลังกาย4นาทีนะครับแต่ยังคงเผาผลาญต่อไปต่อเนื่องกัน15นาทีถึง30นาทีด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยครับโอเคนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มจากท่าแรกก่อนนั่นคือในส่วนของ Mountain Climber นะครับให้ทุกคนทำตามผมนะครับและเดี๋ยวผมจะทำท่าแบบช้าๆให้ดูด้วยนะครับโอเคมาท่าแรกกันครับเดี๋ยวเราเริ่มนะ3 2 1 ไปครับมา20วินาทีนะครับแล้วพักนะครับในส่วนของอีก10วินาทีด้วยกันนะครับไปเลย แบบนี้ โอเค มาเรื่อยนะครับ ดึงเข่าไปข้างหน้า แบบนี้ เยี่ยมครับไปเรื่อยอีก3 2 1โอเคท่าต่อไปนะครับเราจะทำในส่วนของ squat jump นะครับอีกนะครับ20วินาทีด้วยกันเตรียมตัวนะทุกคนนะ3 2 1เริ่มครับไป แบบนี้นะกระโดดขึ้นนะครับแล้วย่อลง กระโดดขึ้นย่อลงแบบนี้ ไปเรื่อย ง่ายๆนะครับขึ้นลง แบบนี้ มาอีก5วินาทีครับ ไปขึ้นลง2 1โอเคแล้วพัก10วินาทีนะครับถ้าเราไปเราจะทำท่าประจำของเรานั่นคือเบอร์ปี้นะครับ อีก3 2 1เริ่มไป ขึ้นมานะครับ1นะครับ ลงไปวิดพื้นด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไหวนะ ฮึบขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ขึ้น แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อีก5วินาทีด้วยกัน กระโดดขึ้นมา2 1โอเคดีครับ ท่าต่อไป เราจะทำในส่วนของ jumping jack ครับทำตัว3 2 1เริ่มไป แบบนี้ กระโดดยัดขา ไปเรื่อย ไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะครับ ไปเรื่อย อีก10วินาทีนะครับ 2 1 โอเค พักครับ เสร็จแล้ว กลับไปทำท่า burpee ต่ออีกรอบหนึ่งครับ ไปลุย ขึ้นนะครับโอเค ใครแตะพื้นได้แตะไปเลยนะครับ ขึ้นมา ลงฮึบ ขึ้นหรือ option นะครับก็คือกระโดดไปด้านหลังแล้วขึ้นมาแบบนี้ ฮึบ ฮึบ ขึ้นมา 2 1โอเคเยี่ยมครับ ทีนี้ เราจะกลับมา ในท่าของ squat jump นะครับเตรียมตัว 2 1 เริ่ม ไปครับโดดขึ้นลงย่อ ขึ้นแล้วลง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอีก10วินาที มา ขึ้นลง ไปเรื่อยๆ2 1โอเคเยี่ยมมาก ทีนี้10วินาที ต่อด้วย mountain climber ครับ3 2 1เริ่ม ไป20วินาที workout นะ มา ไปเลย มาครับ นิดเดียว5 4 3 2 1โอเค แล้ว จบท้ายนะครับ ด้วยการ ต่อย jab cross นะครับอีก30วินาทีเตรียมตัว3 2 1เริ่ม ล็อกลำตัว ต่อยหน้าท้องไป ต่อยไปเรื่อยๆ มา นิดเดียว3 2 1โอเค เยี่ยมครับ และนี่ก็คือในส่วนของ4 minute Tabata ครับ